นี่คือ Nike Space Hippie Collection ครับ ผมโชคดีมากที่ผมได้ไปเห็นครั้งแรกที่นิวยอร์กด้วยตอนต้นปี มันก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ในการรักษาสิ่งแวดล้อมที่ Nike พยายามที่จะลดขยะหรือการเอาขยะกลับมาใช้ใหม่ จริงๆ ตอนนั้นหลายๆ คนไม่ค่อยสนใจอันนี้เลย เดินผ่านๆกันไป แล้วทุกคนก็ไปมุงกับ Alpha Fly อยู่ ซึ่งส่วนตัวผมก็ไม่ได้ใส่ใจมากตอนนั้น เพราะผมรู้สึกว่า Nike เขาทำแบบนี้หลายครั้งต่อหลายครั้ง จนมันไม่ใหม่แล้วอะ ยกตัวอย่างครับ ปี 2019 เรามี Vapor Max Random ที่ผลิตมาจากด้ายที่เหลือทั้งหมดเนี่ย แล้วรวมถึงพลาสติกต่างๆ ที่อยู่ในรองเท้าเนี่ย เป็น Recycle Material แทบทั้งหมดเลย ปีที่แล้วเราก็มี Vista Grind รุ่นนี้มันฮิตมากเพราะมันแฟชั่น แต่จริงๆแล้วข้างในเนี่ยมันคือ Zoom X ที่เหลือครับ จากการผลิตเข้ามายัดเข้าไปในนี้มันจะได้นุ่ม มันก็ save material ได้ ย้อนไปอีกถึงปี 2008 เลยนะ มีนักบาสชื่อ Steve Nash เขาใส่รองเท้ารุ่นนี้ครับ ที่อยู่ภายใต้โปรแกรมที่ชื่อว่า Nike Consider รองเท้าบาสทั้งคู่เนี่ยถูกสร้างด้วยวัสดุรีไซเคิลรวมถึงยางที่เอามาใช้ที่เรียกว่า Nike Grind ผมถึงได้รู้สึกว่ามันซ้ำอะครับ แล้วก็จะมีคนคอยถามว่ามันหน้าตาเหมือนรองเท้าอีกคู่หนึ่ง It's very similar to something like Tom Sachs.
I love the Tom Sachs product. It's totally like, it's wonderful, wonderful stuff.
<laughs> Yeah. เนี่ยมันจะคล้ายรองเท้าอย่างแบบ Mars Yard ถูกป่ะครับ แล้วมันก็จะเพี้ยนๆเหมือนพวก ISPA ด้วย ผมถามล้วงแคะแกะจนได้คำตอบมาว่าสิ่งที่ทำให้ Space Hippie มันไม่เหมือนโปรเจกต์พวกเนี้ยคือ mission หรือภารกิจ เขามีภารกิจของตัวเขาเองครับ
Ours was really specific to this goal of carbon reduction. And so that's really the key. It's this idea that if we're going to go to the moon
Yeah.
and stay there
Mm-hmm.
for a while, you aren't going to actually launch building materials up there. You're not going to fly concrete to the moon. You have to use the things that you find there. So you take the resources and you build with those.
ชัดปะการลดคาร์บอนออกไปให้ได้มากที่สุด และการสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาจากสิ่งที่อยู่รอบๆตัว ในกรณีนี้มันก็คือขยะนั่นแหละครับ มันเหมือนกับนักบินอวกาศที่เขาขึ้นยานไปแล้วเขาเอาอะไรขึ้นไปด้วยเยอะไม่ได้ ไม่งั้นน้ำหนักมันจะเกิน เดี๋ยวเรามาดูว่า Space Hippie มันสร้างมาจากเทคโนโลยีอะไรบ้างที่ผ่านมาทั้งหมด โฟมแบบนี้เขาเรียกว่า Crater Foam ครับ เขาเอาวัสดุรีไซเคิลมาแทนที่เข้าไปในเนื้อโฟมจะได้ประหยัดทรัพยากร base ของมันก็คือโฟมเดียวกันกับ Nike Free Run นั่นแหละครับ ยางแบบนี้เขาเรียกว่า Nike Grind อยากรู้ว่า Nike Grind คืออะไรเข้าไปที่ nikegrind.com ครับ หลักๆมันคือการเอายางมารีไซเคิลแล้วเอาไปทำเป็นอะไรได้บ้าง มันแปรรูปได้เยอะมาก เป็นคอร์ตบาส เป็นลู่วิ่ง เป็นทางเดิน ผมแอบไปเห็นที่ออฟฟิศ Nike ที่นิวยอร์กด้วยครับ เนี่ยผมเจอตู้เนี่ย ข้างในมันเป็นอย่างเงี้ย เป็นยางเป็นเม็ดเงี้ย เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่ได้ไปจริง ไอ้ขาวๆที่อยู่ตรงกลางนี่มันคืออะไรรู้ไหมครับ นี่ครับ Zoom X เอามาจากตัวนี้เลย เขาเอา Zoom X ที่เหลือจากการผลิต Next Percent มาอัดรวมกันอีกทีแล้วยัดเข้าไปข้างในครับ มันเลยทำให้รองเท้าคู่นี้นุ่มมากเลย เขาเรียกผ้านี้ว่า Space Yarn ครับ มันคือการเอาวัสดุที่เป็นผ้าเป็น Flyknit มารีไซเคิลแล้วทอกลับเข้าไปใหม่ เขาเลือกที่จะใช้การทอโดยไม่ใช้กาว ไม่ต้องให้ความร้อน ไม่ต้องเพิ่มพลังงาน ลดคาร์บอน มันก็มาจากรองเท้าอันเนี้ย อ่ะ ดูไม่ออกใช่ไหม เหมือนยัง ส่วนถุงที่เขาให้มาเนี่ย ผมไม่รู้จริงๆว่ามันคือวัสดุอะไรครับ มันบางแต่มันมีน้ำหนักอะ เนี่ยดูใกล้ๆดิ เนี่ย เทคโนโลยีสุดท้ายน่าจะมาจากรุ่นนี้ครับ Fast Fit หลักการก็คือเราไม่ต้องผูกเชือกอะ มันก็จะมีสลิงปล่อยๆอย่างเงี้ย แต่เวลาเราจะใส่เราก็ดึง มันก็จะรัด มันก็จะแน่นขึ้นอ่ะ เวลาจะถอดก็ดึงตรงนี้ครับ แล้วก็ดึงเชือกออกมาคลายอย่างงี้ จบ ผมก็หวังว่าอนาคตเขาจะทำแบบรุ่นนี้บ้างเนาะ รอซื้อแหละ คือทีมดีไซน์เขาบอกว่านอกจากจะทำให้มันช่วยสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ย เขาอยากทำให้รองเท้ามันไฮเทคสุดๆไปเลยอ่ะ นั่นคือหนึ่งใน mission หนึ่งของรองเท้า Space Hippie 03 ครับ Space Hippie 01 มี mission ว่าถ้าเขาจะออกแบบรองเท้ากีฬาที่เอาไว้ออกกำลังกายบนอวกาศ มันจะเป็นแบบนี้ พูดง่ายๆมันก็คือรองเท้าวิ่งในสภาพไร้แรงโน้มถ่วงครับ Space Hippie 02 ก็คือเมื่อเราใส่ 01 วิ่งเสร็จแล้ว เปลี่ยนมาใส่คู่นี้เพื่อ relax เดินเที่ยว ใส่เล่น ใส่หล่อนั่นแหละ 03 เขาอยากรู้ว่าเขาจะไปใน way ที่มันไฮเทคที่สุดได้มากแค่ไหน มันก็เลยดูจัดเต็มแบบนี้แหละครับ 04 นี่มันดูเหมือนจะเรียบๆ แต่ผมว่ามันเป็นตัวท็อปของรุ่นนะครับ จริงๆมันไม่มีอะไรเลยนะ แต่ 04 เป็นคู่ที่ใช้คาร์บอนในการผลิตน้อยที่สุดในบรรดาคอลเลกชันนี้ และน้อยที่สุด เท่าที่ Nike เคยทำรองเท้ามาทั้งหมดทั้งมวลเลย เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ทำภารกิจในการรักษาสิ่งแวดล้อมได้สมบูรณ์ที่สุดในบรรดารองเท้า Nike ทุกคู่เลยครับจำไว้ว่า Space Hippie มันเป็นแค่ชื่อคอลเลกชันนะครับ มันจะตามมาด้วยเสื้อผ้า Apparel แล้วก็ Collaboration ต่างๆ เตรียมตัวให้ดีครับ